สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NP Auto วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องมุมล้อของรถยนต์นะครับ สำหรับมุมล้อรถยนต์ที่สำคัญโดยทั่วไปเนี่ยจะมีทั้งหมด 3 มุมจะได้แก่ มุมแรกจะเป็นมุมโทนะครับ มุมที่ 2 จะเป็นมุมแคสเตอร์ มุมที่ 3 จะเป็นมุมแคมเบอร์ มุมโทก็คือมุมที่ล้อจะหุบเข้าหรือหุบออก ส่วนมุมแคสเตอร์ก็คือมุมที่สลักเพลาล้อหน้าจะเยื้องไปด้านหน้าหรือเยื้องไปด้านหลัง อย่างเช่นถ้าดูจากเพลาของรถมอเตอร์ไซค์ครับล้อหน้าเนี่ยจะเยื้องไปยื่นไปทางด้านหน้าหรือยื่นเข้ามาเข้าหาตัวรถก็ตัวนี้คือจะเป็นมุมแคสเตอร์ ส่วนมุมแคมเบอร์เนี่ยก็คือล้อจะแบะเข้าหรือแบะออกสำหรับมุมแคมเบอร์ที่เราพบเห็นโดยทั่วไปก็จะเห็นได้จากรถที่ทำแนว flat style แนวโหลดเตี้ยๆนะครับล้อมันจะแบะออกมาสำหรับในคลิปนี้ผมจะมาคุยตัวมุมโทกันก่อนนะครับ เริ่มต้นกันที่มุมโทก่อนว่าข้อดีข้อเสียของมุมโทเนี่ยมีอะไรบ้างมุมโทมีอะไรบ้าง มาเริ่มต้นทำความรู้จักกันที่มุมโทกันก่อน ถ้าเราลากเส้นขนานไปกับล้อ ถ้าล้ออยู่แนวตรงเนี่ยตัวนี้คือมุมโทเป็นศูนย์ในกรณีที่เราตั้งล้อให้หุบเข้า ถ้าเราลากเส้นขนานของล้อกับล้อไปเนี่ยตัวมุมมันจะไปตัดกัน ซึ่งมุมโทแบบนี้จะเรียกว่ามุมโทเป็นบวก หรือในภาษาอังกฤษจะเรียกว่ามุมโทอินสำหรับรถที่ล้อหน้าแบะออก แล้วเราลากเส้นขนานไปกับล้อเนี่ยเส้นจะไม่ตัดกันแต่เส้นจะตัดกันที่ด้านหลัง ตัวนี้จะเรียกว่ามุมโทเป็นลบ หรือในภาษาอังกฤษจะเรียกว่ามุมโทเอาท์ ผลของการปรับมุมโทมีอะไรบ้าง ในข้อแรกมาดูกันที่เรื่องของการสึกหรอของยางกันก่อนสำหรับการปรับมุมโทเอาท์คือการปรับให้ล้อหน้าแบะออก โดยที่เมื่อลากเส้นแล้วเส้นจะไม่ตัดกันในด้านหน้า แต่จะไปตัดกันด้านหลังสำหรับการลากเส้นขนานคู่กับล้อของล้อหน้านะครับ ในกรณีนี้ถ้าเกิดรถวิ่งไปกับถนนเนี่ยยางด้านในจะเกิดการเสียดสีกับพื้นถนน จะทำให้ยางด้านในเกิดความร้อนสูง และเกิดการสึกหรอได้เร็วสำหรับการปรับมุมโทเอาให้กับรถยนต์ ในทางตรงกันข้ามสำหรับมุมโทอินนะครับ ในมุมโทอินเนี่ยถ้าเกิดเราปรับมุมล้อเข้ามาหรือโทอินเป็นบวก มุมโทเป็นบวก เมื่อลากเส้นขนานไปกับล้อมันจะเกิดการตัดกัน เมื่อรถวิ่งไปจะทำให้เกิดการเสียดสีของบริเวณยางด้านนอก ซึ่งจะทำให้เกิดความร้อนสูง ยางด้านนอกก็จะเกิดการสึกหรอได้เร็วกว่ายางด้านในนะครับ ดังนั้นการปรับมุมโทให้เป็นศูนย์จึงหลีกเลี่ยงการสึกหรอของหน้ายางได้ดีที่สุด การปรับมุมโทยังมีผลโดยตรงกับเรื่องความเร็ว คือไม่ว่าเราจะปรับมุมโทให้เป็นมุมโทอิน หรือมุมโทเอาท์ตัวหน้ายางก็จะยังเสียดสีกับพื้นถนนอยู่ดี ซึ่งการเสียดสีของหน้ายางเนี่ยจะทำให้รถเกิดการสูญเสียกำลังในการขับเคลื่อน และรถก็จะทำความเร็วสูงสุดได้ไม่ดีเท่าที่ควร รถจะทำความเร็วได้ดีในกรณีที่เราปรับมุมโทเป็นศูนย์เท่านั้นนะครับ แต่การปรับมุมโทไม่ใช่ว่าจะไม่มีข้อดีนะครับ เราจะมาดูข้อดีของมุมโทในเรื่องถัดๆไป อย่างเช่นเรื่องแรกในการเข้าโค้ง ในกรณีที่มุมโทเป็นศูนย์เมื่อรถเข้าโค้งรถจะวิ่งออกไปแนวทางตรงเมื่อเราหักเลี้ยวเนี่ยล้อมันจะไม่เกาะโค้งเข้ามานะครับ แต่ถ้าเกิดเราปรับมุมโทให้เป็นมุมโทเอาท์มุมโทเอาท์คือเมื่อเราเข้าโค้งเนี่ยตัวล้อมันจะเหมือนหักเข้ามาจิกมุมมากขึ้นล้อด้านในจะจิกมุมมากขึ้นส่วนล้อด้านนอกก็จะหักมาในจังหวะที่ทำให้ตัวรถตรงซึ่งในการปรับมุมโทเป็นมุมโทเอาท์จะทำให้รถเนี่ยสามารถจิกโค้งได้ดีและกอดโค้งได้ดีเข้าและออกโค้งได้เร็วนะครับสำหรับรถที่ปรับมุมโทอินแล้วเข้าโค้งนะครับลองจินตนาการตามดูนะครับเมื่อรถกำลังวิ่งทางตรงล้อของตัวรถเนี่ยหุบเข้ามาหาตัวรถในขณะที่รถกำลังเข้าโค้งแล้ว ล้อที่อยู่ด้านในของตัวรถที่ติดกับโค้งด้านในกำลังหมุนออกโดยค่อยๆค่อยๆจะออกไปขนานกับตัวรถแต่ล้อที่อยู่ด้านนอกของตัวรถหรือล้อที่ติดกับมุมโค้งด้านนอกเนี่ยกำลังกดเข้าไปหาตัวรถมากขึ้นซึ่งจะทำให้รถเกิดการแหกโค้งได้ง่ายนะครับถ้าเกิดการปรับมุมโทอินแบบนี้แล้วเข้าโค้งสำหรับข้อดีข้อถัดมาในการปรับมุมโทอินและโทเอาท์ก็คือการวิ่งทางตรงแล้วมีหลุมหรือเนินระนาด ในระหว่างเส้นทางที่เราขับขี่หรือกำลังแข่งขันอยู่ การปรับมุมโทเอาท์แล้ววิ่งทางตรงเนี่ยตัวล้อเหมือนกำลังเตรียมจะเลี้ยวอยู่ตลอดเวลานะครับถ้าเกิดการตกหลุมหรือขึ้นเนินระนาดจะทำให้รถเนี่ยเกิดการฉลับหรือพวงมาลัยมีความไวในการเลี้ยวได้ง่ายมีโอกาสที่จะหลุดหรือออกนอกถนนได้ง่ายนะครับแต่ในกรณีที่เราปรับมุมเป็นมุมโทอินล้อมันจะวิ่งเข้าหาตัวรถตลอดเวลาจะทำให้รถเนี่ยวิ่งตรงอยู่ตลอดถ้าเราไปตกหลุมหรือขึ้นเนินระนาดเนี่ยรถก็ยังคงทรงตัวได้ก็คือยังคงคุมพวงมาลัยได้ง่ายในกรณีที่เกิดขึ้นเนินตกหลุมต่างๆเนี่ยครับเพราะฉะนั้นถ้าเราวิ่งทางตรงถ้าต้องการควบคุมพวงมาลัยให้อยู่ง่ายๆรถไม่ไวพวงมาลัยไม่ไวเนี่ยก็แนะนำให้ปรับเป็นมุมโทอินหรือถ้าเกิดใครเจอรถของตัวเองเนี่ยพวงมาลัยค่อนข้างไว ก็ลองเช็คเรื่องมุมโทอินโทเอาท์ดูนะครับ หรือพวงมาลัยค่อนข้างหนักเลี้ยวค่อนข้างยากเนี่ยก็ต้องลองเช็คเรื่องมุมโทอินโทเอาท์ด้วยเหมือนกัน ทีนี้ผมจะมาสรุปเรื่องมุมโทอินโทเอาท์มุมโทอินคือการหุบล้อด้านหน้าให้เข้าหากันเมื่อลากเส้นขนานแล้วเส้นตัดกัน หรือจะเรียกว่ามุมโทบวกสำหรับมุมโทเอาท์ก็คือล้อด้านหน้าจะแบะออกจากตัวรถเมื่อลากเส้นจะขนานกับล้อตัวเส้นจะไม่ตัดกันที่ด้านหน้าแต่จะไปตัดกันด้านหลังของตัวรถแทน หรือเรียกว่ามุมโทลบ ส่วนถ้ามุมล้อตรงก็จะเป็นโทเป็นศูนย์ข้อดีของการปรับมุมโทก็คือการเข้าโค้งได้ดีถ้าเกิดปรับมุมโทเป็นมุมโทเอาท์หรือมุมโทเป็นลบ การวิ่งทางตรงได้ดีหรือคุมพวงมาลัยได้ดีในกรณีที่ขึ้นเนินลูกระนาดหรือตกหลุมเนี่ยจะต้องปรับมุมโทเป็นบวกหรือมุมโทอิน การจะทำความเร็วในทางตรงได้ดีควรจะปรับมุมโทเป็นศูนย์สำหรับข้อเสียของการปรับมุมโทก็คือข้อแรกก็คือจะทำให้หน้ายางเกิดความร้อนสูง ข้อที่ 2ทำให้ยางเกิดการสึกหรอได้ง่ายได้เร็วกว่าปกติ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเพิ่มมากขึ้นเนื่องจากการเสียดสีของยางที่เพิ่มขึ้น รถมีโอกาสแหกโค้งได้ง่ายถ้าปรับมุมโทเป็นบวกในกรณีที่เข้าโค้ง รถจะคุมได้ยากในทางตรงถ้าเกิดปรับมุมโทเป็นลบหรือมุมโทเอาท์จากข้อมูลทั้งหมดนะครับก็จะเห็นได้ว่าการเข้าโค้งได้ดีแนะนำจะให้ปรับเป็นมุมโทเอาท์การวิ่งทางตรงควรจะปรับมุมโทเป็นศูนย์ซึ่งจากข้อมูลเหล่านี้ทางวิศวกรของ Mercedes-Benz ได้มีการนำเอามาพัฒนารถ Formula 1 ของทางทีม โดยการปรับเปลี่ยนมุมโทจากพวงมาลัยของคนขับ ให้สามารถยืดเข้าหรือยืดออกได้เพื่อปรับเปลี่ยนมุมโทในการวิ่งทางตรงหรือเข้าโค้ง ซึ่งการทำแบบนี้จะทำให้รถสามารถเข้าโค้งได้เร็วขึ้น วิ่งทางตรงได้ดีขึ้น ลดการสึกหรอของยางได้มากขึ้น คืออัตราการสึกหรอของยางน้อยลง ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงได้ดีขึ้นทำให้รถสามารถวิ่งได้รอบมากขึ้นโดยที่ไม่ต้องกลับเข้ามาที่พิทเพื่อเติมน้ำมันหรือเปลี่ยนยาง ก็ต้องรอติดตามดูนะครับว่าทาง Mercedes-Benz เนี่ยจะนำมาใช้จริงเมื่อไหร่ หรือจะผ่านกฎของทาง Formula 1 หรือไม่ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ดูคลิปจนจบนะครับ ถ้าเห็นว่าเนื้อหานี้มีสาระน่าติดตามน่าสนใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่อง NP Auto ด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ